พบกับ kookaii
และ nui
ได้ในรายการ TVGang ค่ะ
บอกอีกสักทีหนึ่งสิ
TV Gang ค่ะ
และไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะเรายืนยันว่าเรา
จะฉกอุ๊ย
เฮ้ย จะพก
อ๋อ
เรื่องราวดีๆในวงการบันเทิง รวมถึงสาระดีๆบนโลกใบนี้มาอัปเดตให้รู้กัน ไม่ว่าจะเป็น
วันจันทร์กับ World Entertainment จะหยิบรายการที่เป็นกระแสและไม่ควรพลาดมาให้ชม
วันอังคารทีวีซูเปอร์ซีรีส์แนะนำซีรีส์น่าดูจากฝั่งยุโรปและเอเชีย
วันพุธ Better Life TV คัดสรรรายการดีมีสาระมาฝากคุณ
วันพฤหัสทีวีผ่านดวงและรายการน่าดูทาง True Vision
วันศุกร์เกาะติดรายการ Reality มันๆ ทั้งไทยและเทศ
วันเสาร์แอนิเมชันทีวีตามติดโลกของภาพเคลื่อนไหว
วันอาทิตย์ Talk of Guru รวมไฮไลท์เด็ดๆ ที่คุณพลาดไปในสัปดาห์
กับรายการ TV
TV Gang